ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวน มาทำอะไรมาดูกันนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ก็มีกุ้งนะคะ กุ้งแกะเปลือกล้างสะอาดนะคะ เอาขี้ออกแล้วนะคะ มี เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง ก็มีน้ำตาล นะคะ อันนี้น้ำตาล น้ำปลา นี่เป็นส่วนประกอบที่แม่จินปรุงแล้วนะคะ มีน้ำปลา1ช้อนนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมครึ่งช้อน ซีอิ๊ว ฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ซอสสำเร็จครึ่งช้อนค่ะ อันนี้ผสมแล้วนะคะ กระเทียมโขลกนะคะ โขลกละเอียด แล้วก็มีส่วนประกอบอย่างอื่นก็มีสับปะรดนะคะ สับปะรด เอาให้สุกนะคะ สุกค่อนข้างสุกนะคะหามค่อนข้างสุก พริกนะคะ พริกหวานนะคะ พริกหวานหลายสีนะคะ แดงเขียวเหลืองนะคะ แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ มะเขือเทศ มะนาวนะคะ มาดูกันนะคะว่า แม่จินจะทำเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนนะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะ เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องนะคะ มีพริกหวานนะคะ สีแดง สีเขียว สีเหลืองนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ มะเขือเทศก็หั่นแล้วนะคะ หอม ก็หั่นเป็นยาวๆอย่างนี้นะคะ ใส่มะนาวนิดหนึ่งนะคะ สับปะรดก็หั่นเรียบร้อยนะคะ ผ่าเอาแกนออกนะคะ เอาแกนออกแล้วหั่นอย่างนี้นะคะ ชิ้นพอดีคำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วิธีทำอย่างไรนะคะ แม่จินจะทำเมนู เปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ เปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แม่จินใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อสุขภาพ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเจียวนะคะ เจียวให้หอมๆนะคะ เจียวหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดนะคะ ผัดพอหอมๆเราก็ ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่ เครื่องปรุงนะคะ ส่วนประกอบ สับปะรดนะคะ สับปะรดแล้วเราก็ ผัดสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำสับปะรดมันออกนะคะ ให้น้ำสับปะรดมันออกก่อนค่อยใส่ ส่วนประกอบอย่างอื่นนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ ให้น้ำสับปะรดมันออกก่อน ค่ะ อันนี้นะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสเลย ปรุงรสเราใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไป1ช้อนนะคะ 1ช้อนนะคะ ไม่เต็ม เติมอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือปลายช้อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้นะคะ เทลงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าสับปะรดก็สุกแล้วนะคะ สับปะรดสุก เครื่องปรุงส่วนประกอบที่ใส่เข้าไปนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ นี่เราชิมได้เลยนะคะ ชิมเลยว่ารสชาติที่เราทำนี่ถูกใจแล้วยังนะคะ นี่รสชาตินี่เรามีมะนาวนะคะ ให้ออกเปรี้ยวหน่อยหนึ่งนะคะ เราใส่มะนาวเพิ่มไปนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ออกเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มนิดๆนะคะ เปรี้ยวหวานนำ ปิดไฟเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกัน หน้าตาดีมากเลยเมนูนี้นะคะ สีสันสวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ เมนูนี้แม่จินขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ